ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ รายการสิ่งดีๆมีมาเล่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตอนที่ชื่อว่าเศรษฐีในพุทธกาลของท่านสิทธโร ต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ได้เล่าเรื่องเอ่อท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีว่าเรียกท่านยกย่องท่านว่าเศรษฐีได้เต็มปาก ซึ่งต่างจากคนมั่งมีหรือคนรวยอย่างไรนะคะ เพราะว่าท่านรวยทั้งทรัพย์ภายนอกและอริยทรัพย์ภายในค่ะ ปรารถนาที่มีแต่จะให้นะคะ เราก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนค่ะ ท่านยึดมั่นในพระรัตนตรัย แล้วก็ทำบุญสม่ำเสมอค่ะ แม้ในยามที่ท่านยากจนลงนะคะ ท่านก็ยังทำบุญให้ทานเป็นประจำค่ะ ให้ทานแต่คนจนนะคะ แล้วก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาฉัน แต่ว่าใจท่านก็เศร้าหมองค่ะ เพราะว่าอาหารเนี่ยก็ต้องลดคุณภาพลง เพราะว่าท่านยากจนลงนะคะ จนพระพุทธองค์ มาตรัสสอนว่า แม้ว่าของที่ให้เนี่ยจะไม่ได้ดีเลิศ แต่ว่าให้ด้วยความบริสุทธิ์ ใจแล้วก็นอบน้อมค่ะ ทานที่ให้นั้นให้แบบ เต็มใจให้ ให้ด้วยมือ ไม่โยนให้ ไม่ทิ้งให้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือให้ด้วยเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมค่ะ ประเด็นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์นะคะ คนมักจะคิดว่าการทำบุญเนี่ยต้องให้แต่ของดีๆค่ะ ถ้าของไม่ดีแล้ว ก็จะได้บุญน้อยนะคะ ดังนั้นแต่ข้อเท็จจริงแล้วเป็นอย่างไร พรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะคะ ถ้าเผื่อชอบก็ไลค์และแชร์ค่ะ เพื่อให้พระไตรปิฎกนั้นให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพื่อเอามาปรับประยุกต์ให้วิถีชีวิตดีขึ้นค่ะ วันนี้ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ